บรรยากาศยามเย็นๆเนาะ พาน้องแดงมาเดินเล่นข้างสนามฟุตบอลข้างบ้าน <laughs> ดูมันนะดูมันทำอะไร ดูมันทำอะไร <laughs> สาวแดงอะ ทำอะไรลูก ดื้อนั่นน่ะ ไม่ขึ้นมาเหรอลูกขึ้นมา ต้องเอาไม้มาทำเลยค่ะบ่ได้บ่ได้มาตีลูกเด้ บ่ได้ตีเอามาไว้ ฆ่าหมาตัวอื่นมากก็สิพ่อได้ไล่ค่ะยันกัดกัน ดึงบ่ได้เด้อค่ะดื้อคือหยังเด้เนี่ยดื้อๆนี่เป็ดตามาหมาอาร์ตเด้ล่ะเด้ล่ะ พิโคล่า ปอกกะลูก อยู่ในตรงนี้มีหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดู ไหนอยู่ไหนเอ่ย จะให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เนี่ย บนลงไปเลยค่ะเนาะ <laughs> ระวังนะแดงนะหญ้าไอ้ขนๆนี่แม่ไม่ชอบเนี่ยค่ะตัวนี้ต้นนี้ เนี่ยต้นนี้แหละค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยแต่แมนญาติเนาะบนลงไปนี่แหละต้นนี้นะ ใบยาวๆนี่ค่ะ <laughs> นี่ใบยาวๆนี่ เนี่ยสร้างเนี่ยสร้างนี่อันนี้ ย่านมันเข่าลูกเนาะค่ะเนาะเข่าแล้วมัน คัน หญ้าขนๆขึ้นนอนเนี่ย ปกติได้เล่นเก็บขี้หินแล้วนี่ แล่นไปนี่ก็เข้าหูเข้าตาจักสิเข้าหยังแน่ล่ะก็เลยไม่อยากให้มันแล่นขึ้นมาน้องแดงมาขึ้นมาลูกมาไม่เอาลูกมา เวนี่ซูมปอกิกะ หืมแวะแวะน้าสูน้าสูคนแดหรือเปล่าเนาะ โอ้ เดือ ปกติต้องแล่นเหรอเด้เนี่ย ผ้ายางค่ะยางจะเข้าสิผ้าแอบเข้าสนามอ่าเทนนิส <laughs> ว่าไปเดินเล่น เมื่อไหร่เขาจะมาตัดถ้าเขาตัดแม่จะพาหนูวิ่งอยู่อันนี้มีแต่หญ้าขนขนเต็มเลยหญ้าเยอะเลยแดง ผ้าแดงมาก่อนค่ะเดี๋ยวจะพาน้องจุนมาที่หลัง แต่น้องจุนดื้อค่ะจุนอยากเล่น แดงพอฟังอยู่ เปียโนบิมปะ โอ้ยเอาเข้าไปขวดเข้าไปโอ้ยระวังโดนขาด้วยนะลูก เปียโนแหนกิกะแหน อือหือมีดอกไม้ด้วยน้องแดงรอมามาด้วยลูกมา แดงขาแดง อันนี้ดอกไม้สวยๆดอกน้อยๆแต่อ่อนนี่ค่ะ โอ้ยว่าสิมาเก็บก็บ่ได้มาเก็บสวยบ่ โอ้ซุ่มเนาะ <laughs> ชัดข้างนอกกล่อง ดอกเล็กๆนี่เก็บไปใส่แจกันสวยมาก แต่ไม่ได้มาเก็บเนาะเอาตัวเล็กมาด้วย ถ้าจะมาเก็บต้องมาเก็บผู้เดียวค่ะ แดงต้องระวังหมาตัวอื่นด้วยเนาะ ต้อง มองซ้ายมองขวา มันจะมีหมาเขาปล่อยแหมหมาปล่อยออกมาบ่ได้มีเจ้าของก็มีค่ะ บางคนเขาก็ปล่อยออกมาได้ ก็มากวนพวกอัน Attento mangia mangia mamma aspetta กินแอร์แล้วบ้าง ระวังหญ้าขนนะลูกนะแดงนะระวังหญ้าขนนะลูกเต็นตานะลูก พามันกินหญ้าจะก่อนจักหน่อย ระบายท้องเนาะค่ะเนาะยุงกัดใส่หนูหรือเปล่านี่ลูกโอ้โอ้เจ็บแต่นะแม่มามาเมียมามาแม่ดูหน่อยแม่กัดหนูไม่ได้นะลูก ยุงก็หลาย Piano attento erba นะ ระวังนะลูกนะไม่กินนะลูกนะ No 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 attenzione bimba vieni su un po'. Chicca andiamo di qua bimba มา มาลูกมาพี่แดงมา พี่แดงมาลูกมา Brava Piano นะ brava บางเทื่อกับฟังอยู่ค่ะดื้อๆแมงมุมจับหลังหนูลูกอาร์ตอาร์ต piccola อาร์ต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  aspetta Ferma โอ้ยแมลงวันนะโอเคกินได้ erba ตรงนี้กินได้ดูด้วยระวังด้วยเนอะ โอ้ยเหี่ยวนะลูกสาวแม่ Piccola โอ้ยดอกไม้ลายแท้ เดี๋ยวแม่สิมาเก็บอยู่ เดี๋ยวสิมาเก็บค่ะเก็บไปใส่เดินช้าๆเนอะอย่าเร็วเนอะ แม่จับหนูไม่ทันเนอะ แอบดูข้างหลังด้วยเนาะค่ะเนาะ Sporco อาร์ตก็อาร์ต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 กันอาร์ตกันเป้มาอาร์ต อาร์ตอาร์ตเนาะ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  อาร์ตอาร์ตอาร์ตกันอาร์ตเนาะอาร์ตอาร์ต เนาะ stai lì อาร์ตเห็นคนเดินอะตาแป๋วเลย เนาะเนาะอาร์ตอาร์ตก่อน เอานอนเลยลูกสาวแม่อาร์ต Brava สงสัยจะได้กินกระต่ายค่ะมันจะมีกระต่ายอยู่ในป่านี่แหละมื้อนั้นตายตัวนึงผู้ใดกัดปะนี่โอ้ Vieni qua แดงคะ vieni แดง no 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 อ๋อมาเหี่ยวว่าเห็นกระต่ายวิ่งจับไม่ทันข้ามถนนน่ะสิ <laughs> Vieni ก่อน โอ้ vieni giù แดง มามามาแม่ใส่วิ่งสายโยกก่อนไม่เอาไม่เอาไปอย่างนี้ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวแม่วิ่งไม่ทันหนูไปแล้วค่ะเดี๋ยวพาใส่ใส่เชือกก่อนหยุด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 ใส่เชือกก่อนโอเค ไปต่อได้ <laughs> รถหลายค่ะปล่อยไว้ได้ค่ะเดี๋ยวแล่นข้ามถนน เขาสวย แต่สนมาก <laughs> ดูไปไหว ดูแว่นดาลิกิกะ น่ะผ้าแม่เรียนปากแตกคนเด้อเนี่ย แม่แหงบ่แข็งแรงให้ลูกเฒ่าแล้วได้แม่ ไม่ใช่เด็กๆนะลูกแม่วิ่งไม่ได้แล้วนะเมื่อย คนนะคนนะสาวแดง งามด้วยกันนะเด็กแดด Vuoi entrare dentro ดูสิพาเขาไปสนาม Vuoi entrare dentro qua? Vuoi entrare qua beba? Salta qua? เดี๋ยวนะลูกนะ จะไปไหม จะข้ามไหมกลัวตกหนูข้ามได้มั่งข้ามไม่ได้มั่ง บางทีก็ข้ามไม่ได้ตังอุ๊บไปนึงถึงหิน แล้วแต่จังหวะเนาะเนาะ อาติกุละ รอก่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหยุดก่อนหยุดก่อน ไอแดงมาหอดบ้านแล้ว กุญแจแม่กุญแจใส่ก่อนดีๆขั้น น้องจุนจะไปแล้วครับยุงเยอะน้องจุนครับยุงเยอะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแม่ถ่ายให้แม่ใส่ให้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกรอคันยุงมากเลยไปหอบไปจุนไปย่าหมู <laughs> ถือเองเด้อนะกราบเอง <laughs> กราบเอง จะไปไหวนะกราบไปเอง ห้ามกัดนะลูกอันย่าหมู ย่าหมูเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่คุณเต้นตื่นเดี๋ยวแม่อยากไปแห้งกันนะ ซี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 นั่นนั่นนั่นถือถือเองถือเองถือเอง ถือเองถือเองโอเคเดี๋ยวพาไปแล้วค่ะพาไปละน้องจุนก็มาแล้วน้องจุนอาร์ตพี่จุนเอ้ยเอ้ยเอ้ยแอลบ้าแอลบ้าแอลบ้าอาเตียนตัวแอลบ้า จุนนั่นดื้อไม่เอาลูกเข้ามาขึ้นมาขึ้นมา เนาะเนาะเนาะ vieni qua su su sporca เอ้ย เอ้ยบอกจุนนี่มันบ่ค่อยฟังคนใดโอ้ bravo piano อาร์ต bravo no ยากนะมันก็บอกหน่อยๆบอกยาก Vieni qua vieni su no no vieni su bravo อาร์ต อาร์ต bimbo อาร์ต หญ้าเยอะอาร์ตกิโก fermo อาร์ต bravo bravo piano qua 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 พี่บอกกินตรงนี้ดีกว่า bravo กิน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  หล่อไข่ไข่ลูกไข่หล่ออย่างนี้หญ้าเยอะลูกหญ้าเยอะแม่ว่าหญ้ามันเยอะตรงนั้นอาร์ตอาร์ตระวัง erba อาร์ตโกโก้ no โอ้ยยากเนาะ น้องจุนครับมานี่มา no bravo อาร์ตอาร์ต bravo ดีกว่า bravo กินได้ตรงเนี้ยแม่คันยุงกัดแม่แล้ว ยุงหลายเลยหลาย เออ va bene qua Attento fiori d'erba c'è punti come อะไรอ่ะเหมือนแมงบ้งอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรขนๆอ่ะ ระวังนะลูกนะมันไม่ค่อยดี ไม่เอาลูกไม่กินลูกจุนครับขึ้นมาข้างบน เสียงแม่ได้ยินเสียงแม่ไหม bravo อืม ให้เด้อเนี่ย Bravo così bravo piano piano c'è mamma c'è mamma c'è c'è aspetta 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 จุน รออยู่รออยู่ bravo <laughs> ต้องบอกโด no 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 ด้วยนะ ที่หล่อจัง Attento dove vai โอ้ โอ้ <laughs> เล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้เล่นซาโซไม่ได้อยากเล่นหิน อยู่กับแม่อยู่กับแม่ยุงเยอะด้วย แล้วมันเดี๋ยวมันเข้าจมูกไอ้ขนขนนะลูก หืม Dopo mamma triste ฮะ Dopo piano น่ารักขึ้นอย่างนี้ฟังอยู่ค่ะโอ้ยถ้าบ่มีหญ้าขนขนปะเนี่ยโอ้ยแลนเก็บขี้หินมนกลุ่มเนาะอันนี้เอ้ยขนหลายพุ่นน่ะดอกขาวอากลากอยู่เอ้ยบ่ขาวดอกนวลอุ้ยพุยจักจะเอิ้นจังได ระวังนะลูกเนอะ No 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 attenzione piano mamma aspetta mamma aspetta devo camminare ฮะ กัดขนาดกัดเนี่ยโอ้ยยุงหลายค่ะ ยุงหลายหลายค่ะคำ
ระวังลูกขึ้นมา
บราโว อืมแต่มันฟังอยู่ดอก แต่ตาเราต้องมองไกลๆห่างๆด้วยเผื่อหมาตัวอื่นมา จะมาจ้องอยู่แต่จุนไม่ได้ต้องจ้องนู่นไกลๆ ห่างๆข้างหน้าข้างหลังบ่อยๆมันมีหมาปล่อยมาด้วยเดี๋ยวมีปัญหา เดี๋ยวจะมีปัญหาใช่ไหมน้องจูนครับ <laughs> จุนน่ะมันน่ารักอยู่ แม่กลัวฝนตกพายุมาไหมลูกเนี่ย เหมือนฝนจะตกฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวพาตัวเล็กกลับดีกว่า จุนครับจุนปะปะอัญญาโมปะขึ้นขึ้นมาลูกมาพอแล้วพอแล้วจุนอีนี่สู้สู้นั่นนั่นแม่บอกอาร์ตไปไปนอนนอนย่าหมอ จุนครับ จุนยาโมคาซ่านะลูกมันฝนตกนะลูก ไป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 บ้านดีกว่าไปบ้านดีกว่าไม่เอาลูกไม่เอา ไม่ไปครับไปบ้านน่าสงสารเนาะไปบ้าน <laughs> เบตตาเบตตา อาร์ตกันอาร์ตจะไปอยู่อาร์ตอาร์ต ไป จะไปอยู่ไปอยู่พาไปแป๊บหนึ่ง สองนาที อย่าไกลนะลูกไม่ไม่ไปพอแล้วลูกพอแล้วไม่เอาลูกไม่เอา Andiamo a casa poverino andiamo a casa Ciao กอดกันจูนไหนดอกไหนจูนจูนครับจูน จูน <laughs> เนาะเนาะ เนาะ <laughs> เฮ้ยลูกใส่หน่อย <laughs> เฮ้ยบ่ยอมเลยอยากแลนแลนจังไดหยาอะหยาอยู่ ดอกหญ้าเยอะจูนดื้อเดี๋ยวไหนจูนมันดื้อ มันไม่ยอม <laughs> จูนมันดื้อมันไม่ยอม <laughs> มันจะไปให้ได้เลย กลับบ้านแล้วค่ะกลับบ้านแล้วพอแล้วพอแล้วดื้อ